ใน checkpoint ที่ 3 นี้แมวสามารถเดินได้เองแล้วนะครับจาก checkpoint ที่ 2 แต่ว่าเขายังไม่มีเส้นให้เขาลองเดินตาม เรามาวาดเส้นให้เขากันดีกว่า วิธีการวาดเส้นนั้นผมจะอธิบายให้ฟัง แล้วก็โชว์ให้ดูในวิดีโอนี้เลยครับ ก่อนอื่นเราก็คลิกที่ backdrop ด้านล่างขวาเห็นไหมครับ ตรง stage เนี่ยจะมี backdrop อยู่ stage หนึ่งอาจจะมี backdrop ได้หลายอัน อันนี้เป็น backdrop ว่างๆอยู่นะครับ เราคลิกที่ตรงนี้ทีหนึ่งเราจะพบว่าเห็นไหมสคริปต์มันหายไปเลย เพราะว่าตอนนี้เรากำลังคลิกที่ backdrop ตรงนี้ ซึ่งยังไม่มีสคริปต์อะไร แต่เราไม่ได้ต้องการเขียนสคริปต์อะไรครับ เราต้องการมาแก้ไข backdrop นะครับ ซึ่งเราก็มองไปที่แท็บด้านบนซ้ายมือ จะเห็น backdrop อยู่ตรงนี้ กดทีหนึ่งปุ๊บนะครับ ก็จะพบว่ามันเป็นพื้นที่ว่างๆอยู่ เพราะว่ามันยังไม่มีใครทำอะไร เราวาดอะไรมันก็ไปอยู่ในนั้นครับ เห็นไหมครับ มีเส้นแล้วอ่ะแต่ไม่เอาอะเส้นสีนี้ไม่สวย จริงๆก็สวยดีนะ แต่ว่ากด undo ไปก่อน เพื่อให้พูดแล้วเข้าใจตรงกันง่ายๆนะครับ เราก็ขอนัดแนะแล้วกันว่าขอเป็นสีเดียวกันให้หมดเป็นสีเทานะครับ ก็คลิกตรงนี้แล้วก็เลือก saturation saturation คือความสดของสีเป็น0นะ ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยตรง brightness มันก็จะเลือกเฉดสีเทาได้ ซึ่งผมก็แล้วแต่ครับตามศรัทธาเทาอ่อนเทาเข้มไม่ว่ากันเอาที่มองเห็นนะครับ ถ้าดำไปผมว่ามันก็แบบดูทะมึนทึนทึกนะ เอาเป็นแบบเทาจางๆที่ไม่จางเกินไปสักแค่นี้ก็แล้วกัน เสร็จแล้วก็กดเลือกเครื่องมือก็คือเขาเรียกอะไรนะพู่กัน แล้วก็วาดวงรีสักวงหนึ่งครับคราวนี้สังเกตดูตรง output ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับตกขอบอย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้ไม่ดี เดี๋ยวแมวหาย เราก็กด undo ก่อนนะครับ วาดให้มันอยู่ในเส้นกรอบตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเบี้ยวเลี้ยวนิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าท่าเยอะ เดี๋ยวยาก เราตอนเริ่มต้นเราเอาแบบง่ายๆก่อน แค่นี้นะครับคราวนี้ปัญหาก็คือตรงนี้มันอยู่ติดขอบมากเกินไปอีก เดี๋ยวแมวไปชนขอบมันจะกระเด้งกลับ ใช่ไหมอ่ะ เอาใหม่อีกแล้วนะครับ แล้วก็วาดใหม่ไม่เป็นไรครับ วาดใหม่ได้ ขอเว้าเข้ามานิดนึงตรงนี้ตามสบายเลยนะครับ แล้วแต่จินตนาการของท่าน แล้วถ้าเกิดจะแก้ไขนะครับ ก็ไม่ยากครับ กดยางลบตรงนี้ แล้วก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะ แล้วก็กดพู่กันใหม่ แล้วก็วาดเติมเข้าไป ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรากดตรงลูกศรตรงนี้นะ แล้วมาจิ้มตรงที่เราวาดไปนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยบอกเอาสีเทาจางออกนิดนึง จางลงหน่อย อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือใครแบบเป็นพวก มีความคิดเป็นของตัวเองอะนะอาจารย์ Mock บอกเอาสีเทา ไม่เอาอ่ะ ผมจะเอาสีเทาอมแดงนิดนึง เอาเลย ตามที่พี่สบายใจนะครับ ไม่ว่ากันดีครับ ต้องรู้จักมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ แต่สำหรับผมผมจะขอเป็นสีเทาเพื่อที่จะให้ตัวละครนั้นเด่นที่สุดในเวทีครับ เอาเลือกก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเทา แล้วก็ กลับไปที่โค้ดก็จะพบว่าอ้าวโค้ดของแมวเราก็หายไปนะครับ ตรงนี้หลายคนตกใจไม่ต้องตกใจครับ เราคลิกที่แมวด้านล่างตรงนี้นะครับ ขอโทษทีผมชอบพูดว่าแมว จริงๆแล้วผมหมายถึงหุ่นยนต์ ซึ่งสำหรับท่านอาจจะเป็นตัวปู อาจจะเป็นตัวผีเสื้อ อาจจะเป็นตัวทาเทียนาหรือว่าตัวเด็กๆคนอื่นก็ได้ กดที่ robot ครับ มันก็จะกลับมาเห็นไหมครับ โค้ดทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเรียบร้อย happy ละคราวนี้ถ้าเกิดเรากดให้ธงเขียวมัน run นะครับ หุ่นมันก็ เดินไปเรื่อยๆ แต่มันไม่ได้ตั้งใจเดินตามเส้นนะ <laughs> มันก็เดินตามโปรแกรมเดิมของเรา คราวนี้หน้าที่ของเราในขั้นตอนนี้ครับ คือเราบังคับให้มันเดินตามเส้นเอง นะครับ ก็ไม่ยากอะไร อันนี้เป็นแค่ step แรกของการทำงานใน checkpoint นี้ครับ ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวไปดูวิดีโอต่อไปด้วย